อ่ะตัวแทนเลยลูก อ่ะฟัง เวลานักเรียนเข้าฐานนะคะนักเรียนดูนะ ว่า
มองกล้อง
อ่ะเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวขอถ่ายรูปผอแป๊บหนึ่ง อ่ะพ่อค้า
ขอโทษนะ ขอโทษนะ
เอาเลือกมาหญิงสองชายสอง ถ่ายรูปผอ ก่อนไปทางว่า พอจะถ่ายรูป
<laughs> อย่าเล่นดิลูก โอเคนะลูกนะ หนูตรงนั้นนะอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ หนึ่งสองสาม เยี่ยม คนนี้ไม่มองกล้องเลย คนนี้ไม่มองกล้องเลย <laughs>
ฟังในแต่ละฐานนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเก็บเกี่ยวความรู้นะคะว่าแต่ละฐานเนี่ย เขามีอุปกรณ์อะไรในการทำบ้างนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนในการทำยังไงนะคะ